โอ้ยแมงมุม เดินมาแล้วดูดิเอ้ยมันยึกยืยยึกยืย เอาละนะเราจะมาเริ่มใช้ชีวิตที่บ้านหลังใหม่กัน วู้สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะฮะตอนนี้เราอยู่กับ Minecraft rpg อีกแล้วนะครับผมเย้ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ในเอ่อ world ใหม่นะครับซึ่ง world เดิมนั้นมันได้พังทลายไปแล้วนะครับเนื่องจากผมลง mod แล้วก็มันเข้าไปอีกไม่ได้เลยตลอดกาล น่าเศร้ามากแต่ไม่เป็นไรครับเราเริ่มที่บ้านหลังใหม่นะครับอันนี้คือเกาะที่ผมเกิดตอนแรกเลยนะเนี่ยจริงๆนะคือเกิดมามันก็อยู่บนเกาะนี้เลยพร้อมกับบ้านเริ่มต้นก็คือบ้านก็คือมันเป็น dungeon นั่นแหละแต่ว่ามันก็คือบ้านด้วยนะครับ ซึ่งก็สวยดีนะเป็นเอาถือว่าเป็นบ้านเลยแล้วกันนะเอาละเราสามารถตัดไม้ได้โดยการตัดจากโคนแบบนี้ได้เลยมันก็จะหล่นลงมาแบบนี้เป็นไงโอเคแล้วเราจะได้กิ่งไม้มาสองอันนะครับ <laughs> โอเคแล้วรอให้มันโตกว่านี้ค่อยมาตัดก็ได้นะฮะ เอาละเออ เออหิวข้าวกินเค้กนี่ครับเค้กหมดแล้วมีทุกอย่างพร้อมเลยนะครับบ้านหลังนี้ผมชอบจริงๆเลยนะครับแล้วก็มีกล่องด้วยกล่องที่มีเอ่อของมากมายมีกางเกงด้วยนะมีรองเท้าเราใส่แค่รองเท้าแล้วกันนะครับเจ็บเท้าโอเคเป็นไงอย่างอื่นคงไม่จำเป็นอ้อเอาอาหารไปด้วยแล้วกันนะเอาล่ะ นะฮะการที่เราอยู่ในบ้านหลังนี้นั้นมันไม่มีอะไรเลยนะครับขนาดกระเป๋าผมยังไม่มีเลยเนี่ยตอนเนี้ยเราต้องออกไปข้างนอกนะครับเพื่อหาสิ่งของมากมายในการกลับมาบ้านนะครับโอเคเราสร้างเรือแล้วครับเราจะออกไปข้างนอก ผมเปลี่ยนการ generate โลกเป็นเอ่อแบบโลกแบบสมจริงนะครับก็คือแบบโลกจริงๆอ่ะจะสมจริงขึ้นนิดนึงนะครับ โดยการที่เอ่อใต้น้ำหรือว่าทะเลเนี่ยอาจจะลึกมาก นะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลงไปว่ายเล่นกันล่ะทุกคน นั่นไงข้างหน้ามีเกาะแล้ว อู้สวยมากครับมีต้นไม้อยู่ต้นต้นหนึ่งตอนแรกมีต้นเดียวไงตอนนี้มีหลายต้นแล้วโอ๊ยผมว่ามันสวยดีนะมันแบบดูเป็นทะเลจริงๆอ่ะโอเคเดี๋ยวเราลงจอดก่อนอื้ออื้ออื้อเอา มีอันนี้ด้วยครับจุดวาร์ป โอเคเราปลดล็อกแล้ว เออ เราจะสำรวจเกาะนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มันพี่สังเกตว่ามันมียักษ์อยู่ตรงนู้นนะครับโอ้เฮ้ยมันมันสวยดีนะมันดูสมจริงจริงๆนั่นแหละ มันดูแบบน่าน่าสำรวจมากกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะ เอาล่ะตรงนั้นมียักษ์ด้วยอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะฮะ ก่อนนี้มีต้นไม้ด้วยเราตัดได้ไหมทำไมมันไม่มันไม่ generate ต้นไม้เป็นแบบสมจริงให้ผมเลยเนี่ยเอ๊หรือว่าต้องเป็นต้นไม้ที่เราปลูกเองมันถึงจะขึ้นแบบสมจริงใช่ไหมน้องยักษ์เอาล่ะเราจะเริ่มสำรวจเกาะนี้ในการขึ้นไปข้างบนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับมีเบอร์รี่ด้วยแต่ว่าเราต้องการอาหารพอดีเลยขอบคุณมากนะน้องแกะฉันต้องการขนแกะหนึ่งอันใช่เราต้องการหนึ่งขนแกะแล้วหนึ่งอันโอเคได้ขนแกะแล้ว เออแล้วก็ต้องการหนังสัตว์ครับต้องฆ่าวัวหรือไม่ก็ม้าหรือไม่ก็พวกลาอะไรพวกนี้นะ โอ๊ย โอ๊ยทำไมติดพิษโอ๊ย โอ๊ยเดี๋ยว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  โอ้โหเลือดเหลือสามโอ้ยเอาติดอีกแล้ว มันคือต้นอะไรอะจะตายแล้วเฮ้ยนี่มันป่าอะไรอะป่าสีม่วงป่าสีฟ้าสีครามสีน้ำเงิน โอ้ท้องฟ้าก็เปลี่ยนสีด้วยอาจจะเป็นป่าลึกลับก็ได้นะโอ้ เราเจอภูตอีกแล้วฮะท่านผู้ชมภูตน้อย เออรอบนี้เราจะไม่ตื่นเต้นละนะเขาบอกว่าน้องจะขโมยของด้วยนะครับไม่เห็นขโมยเลยเออ น้องจะน่ารักจะตายนี่คือดอกอะไรอะเรายังสำรวจไม่หมดเกาะเลยเนี่ยนะตรงนั้นมีอะไรอะทำไมมีใบไม้ลอยได้ด้วยอ๋อรู้แล้วมันเป็นต้นไม้นี่เองต้นไม้ใหญ่เกาะสวยมากนะครับท่านผู้ชมเออมันสวยมันใหญ่กว้างใหญ่มากนะสำรวจได้ทั่วเลยตรงนู้นก็มีเกาะเล็กๆด้วยครับเป็นเกาะแยกออกไป เราจะต้องเข้าไปสำรวจนะดูมัน generate แบบสมจริงมากท่านผู้ชมดูเป็นเกาะตรงนี้มีเห็ดด้วยผมไม่ได้เข้าไปดูแฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูแล้วกันนะต้องการวัวตอนนี้ต้องการวัวในการทำกระเป๋าเอาล่ะเออข้ามไปตรงนี้มันสวยมากเลยเนี่ยดูดิมองไปแบบเหมือนเหมือนเหมือนแบบโลกจริงๆเลยนะตรงนี้ก็เป็นป่าอะไรก็ไม่รู้เข้าไปจะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเออเราต้องเข้าไปสำรวจแล้วเออโอเคมีหมูเอาโอเคหมูหมูก็ปล่อยหมูไปมันอาจจะกระตุกเป็นช่วงๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าโปรแกรมอัดมันเป็นโปรแกรมแบบเป็นรุ่นเบต้าอยู่อะนะผมไม่รู้จะหาโปรแกรมไหนนะผมโหลดโปรแกรมนี้มาใช้ใครมีโปรแกรมอัดอะไรดีๆแนะนำก็คอมเมนต์ได้นะครับจะได้มีคลิปคุณภาพให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเฮ้ยแล้วนี่ต้นอะไรนี่ ทำไมเป็นสีลุงๆอย่างนี้นี่คือต้นอะไร ทำไมเป็นสีสี แล้วทำไมต้นไม้ไม่ล้มมาไม่ล้มลงมาไม่นะต้นไม้หลอกลวงเออมันคือไม้อะไรอ้าวแล้วก็ทำมาเป็นอันนี้ได้เหมือนเดิมนี่ โอ้ไม้สี ไม้ผสมสี ก็สวยดีนะแต่ไม่รู้เอาไปทำอะไรเออมีอีกแล้วต้นเนี้ยมันคือต้นอะไรเนี่ยมีเยอะเลยโอ้โหไม่ได้มีแค่ต้นสองต้นโอ๊ยนี่ไงวัว โทษนะ ต้องการชีวิตของนายแล้วขดเออหนังของนาย อยู่กันสลอนเลยอย่าหนี นี่ไงได้มากี่อันละเออสองอันเองโอ้โห drop ยากมากนะหนังนี่แล้วออกมาจากป่าแล้วแล้วก็เออเจอทุ่งหญ้าอะไรก็ไม่ทราบได้เราจะต้องกินเนื้อดิบประทังชีวิตยำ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 โอเคเราฆ่าม้าเอาหนังดีกว่าลาก่อนนะน้องม้าอืมอืมอืม ฆ่าแม่สีนวลแล้วก็ต้องฆ่าลูกด้วยอืมอืมอืม เออโอ้โหกว่าจะตายไม่ได้หนังเลยฮะไม่ได้หนังสักชิ้นผมรู้สึกว่าข้างหน้ามันคืออะไรไม่รู้แปลกๆวัวขอหนังหน่อยครับ เออได้ห้าอันไม่พอครับต้องการเท่าไหร่แปดมั้งแปดหรือเจ็ดอันนี่แหละจำไม่ได้นะโอ้นี่ไงเรามาเจอต้นไม้แบบนี้แล้วโอ้โหต้นไม้แบบสมจริงไงตัดนี่เลย ป้าบ ล้มไปเลยเป็นไงอ่ะล้มไปซะแล้วก็มีไม้โอเคแล้วก็เราก็สามารถปลูกเป็นเมล็ดนะครับไม่ใช่เป็นต้นอ่อนแบบนี้เลยอือเป็นไง ปลูกปุ๊บโตเป็นต้นอ่อนเลยทันที มันต่างอะไรกันวะปลูกทดแทนเดี๋ยวบอสต้นไม้เกิดนะครับต้องปลูกต้นไม้ทดแทน เฮ้ไอ้ยาเฮ้ยเจอหมู่บ้านซะด้วยโอ้อย่างนี้ก็น่าสนใจเลยมีกระต่ายดำด้วยมีใครเห็นระฆังหรือเปล่า หมู่บ้านนี้มีอะไรน่าสนใจไหมสวัสดีนายชุดเขียวเราก็ปลูกต้นไม้ทดแทนครับเราขโมยของเขาแล้วก็ปลูกให้ด้วยนะฮะ เออ ส่วนเมล็ดที่เหลือก็เฟี้ยงทิ้งให้หมด อันนี้มันทำไมเพิ่มน้อยจังอ่ะโอ้โหเพิ่มทีละหนึ่งเองออกไปไม่เอาแล้วไม่กินแล้ว หลังนี้มันดูใหญ่ดีนะอาจจะมีของก็ได้ไม่มีอะไรเลยบ้านโรงตีเหล็กอยู่ไหนเนี่ยอย่าบอกนะหมู่บ้านนี้ไม่มีอ่ะนี่ก็ไม่เรียกว่าหมู่บ้านเด้ไปถอไม่มีโรงตีเหล็กไม่มีจริงๆนะเนี่ยไม่มีโรงตีเหล็กครับไอ้บ้านที่มันมีจะมีของอ่ะไม่มีเลย แต่มี dungeon ที่อยู่ข้างล่างนั่นนะตรงนั้นมีแกะเพียบเลยอาจจะเป็นแกะภูเขา <laughs> อ่าช่างมาละกันนะฮะตรงนี้มีถ่านด้วยเราเพิ่งเริ่ม world ใหม่เราอาจจะต้องการถ่านนะหลายๆก้อนหน่อยเอาไปทำคบเพลิงก็ได้เออแค่นี้พอแล้วมั้งอืมมันดู generate โลกได้สวยดีนะผมว่าเราต้องขึ้นไปสำรวจบนภูเขานั่นนะมันอาจจะมีอะไรที่มันรอเราอยู่ก็ได้ท่านผู้ชมดู map ดิมันดูแบบสมจริงเป็นภูมิภาคจริงๆอ่ะภูมิภูมิ มันแบบตามหลักภูมิศาสตร์เลยดูดิเออมันดูสวยมากเลยนะรู้สึกว่าข้างหน้าจะมีเอ่อโซนหิมะด้วยครับเราต้องไปสำรวจแล้วแหละ ไปกันเลยโอ้ข้างหน้ามีภูเขาก็ไม่แปลกใจหรอกเพราะว่าโซนหนาวมันควรจะอยู่บนภูเขาใช่ไหมมันควรจะอยู่ที่สูงเหมือน เหมือนเอ่อภูเขาฟูจิไงท่านผู้ชมจะเห็นว่าภูเขาฟูจิมันมีน้ำแข็งข้างบนเพราะว่ามันอยู่ที่สูงนะครับไม่ต้องแปลกใจเลยโอ้ ความหนาวมาเยือนแล้วโอเคค่อยๆกระโดดขึ้นไป เฮ้ยเดินธรรมดาก็ได้มั้งเดินก้าวยาวๆหน่อยเออสตีฟเขาก้าวขาได้นิดเดียวนะครับเขาก็เลย <laughs> เขาก็เลยขึ้นขึ้นบล็อกที่สูงสูงหนึ่งบล็อกไม่ได้นั่นฝูงวัวนี่นะโอ้โห มันหนาวไงเกาะกลัวตัวกันเป็นกลุ่มถูกไหม เดี๋ยวเราทำให้อบอุ่นนะโดยการมาอยู่ในกระเพาะเราไงนี่อันนี้เฉาะเข้ากลางหลังตายเออแค่นี้น่าจะพอแล้วมั้งที่เหลือก็หาทองครับต้องเข้าไปหาใน dungeon ละสินะ โอ้มี griffin ด้วยถ้าเราสู้เราจะตายได้นะครับดูสิมีกระต่ายภูเขาด้วยเอ้นี่คือต้นอะไรต้นไม้สีแดงนี่ก็คือป่าหิมะแล้ว โอ้ยต้นพิษอีกแล้วเหรอไม่ใช่อ๋อต้นเบอร์รี่นึกว่าจะโดนพิษโอ้ยดูสิดูใน map สิท่านผู้ชมมันเป็น มันเป็นเอ่อหิมะที่อยู่บนต้นไม้อะมันก็เลยเป็นเหลี่ยมๆอย่างเงี้ย โอ้ อยากมีเครื่องร่อนยังเลยร่อนลงไปอย่างสบายใจเลยนะเนี่ยนะเราต้องค่อยค่อยๆลงอย่างเจียมเจียมนะครับ ไม่งั้นเราอาจจะตายได้เพราะว่าเรายังไม่มีชุดเกราะเทพๆเลยโอเคหมอกมันเริ่มจางแล้วเนื่องจากเราลงมาข้างล่างแต่ว่าฟ้ามันเขียวนี่สิน่ากลัวจังข้างหน้าเป็นแม่น้ำหรือว่าเป็นทะเลเป็นทะเลแน่นอนครับ ซึ่งเป็นทะเลที่ไม่น่าข้ามเท่าไหร่ทะเลกว้างอย่างนี้มันเลื้อยสบายเลยใช่ไหมอย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มันทุกคน เราต้องเดินห่างๆมันหน่อยนะเอ่อตรงนี้ละกันตรงน้ำตื้นๆนี่มันไม่น่าจะว่ายถนัดเท่าไหร่ เออต้องออกเรือตรงนี้แหละนะไปละบายรู้สึกว่าเกาะที่เรามานี่มันกว้างมากท่านผู้ชมเรายังสำรวจไม่หมดเกาะเลยผมจะลองไปเกาะอื่นนะครับเกาะที่มันมีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นบ้าง ดูในแมปนะเหมือนเราจะ เหมือนเราจะอ๋อนี่คือเกาะบ้านเราแล้วนี่คือเราว่ายกลับมาเอ้าเรากลับมาทางเดิมเหรอโอ้อย่างนี้ก็ต้องกลับบ้านแล้วไหนๆก็ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วกลับบ้านหน่อยแล้วกันนะเหมือนข้างหน้าจะมีเกาะเล็กๆครับเกาะเล็กๆจริงๆด้วยครับ นะเกาะเล็กๆเอ่อมีอะไรอยู่บนเกาะมีน้องแกะหนึ่งตัวที่ติดเกาะอยู่โอเคเดี๋ยวเราเอาน้องแกะขึ้นเรือกับเราน้องแกะขึ้นเรือเปล่าไม่ต้องพยักหน้าเลยเพราะว่าแกพยักหน้าไม่ได้เหมือนน้องหมีหรอกเอาล่ะขึ้นเรือเร็ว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 เราจะไปกันแล้วเออโอเคเออโอเคไป <laughs> มีแกะอยู่ตัวเดียวบนเกาะนี้นะครับแปลกมากเลยเออดีแล้วเราจะได้พากลับบ้านไปอยู่ที่เกาะของเราว่าไงน้องแกะรู้สึกดีไหมดีมากเลยครับผมเหงามากเลยอยู่คนเดียวเนี่ยเอ เนี่ยมันมีตัวเดียวจริงๆนะเนี่ยทั้งเกาะเนี่ย น่าจะเป็นภารกิจของเราก็ได้ที่มาช่วยแกะ ข้างหน้าน่าจะเป็นเกาะเราแล้วแหละ โอเค แล้วเราจะเอาแกะขึ้นยังไงล่ะทีนี้ เออจอดที่หน้าบ้านเลยหน้าบ้านหน้าบ้าน โอเคลงได้เจ้าแกะลงมา ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป นี่คือบ้านใหม่ของแกแกชอบหรือเปล่า มันจะตอบได้ไงมันเป็นแกะ เอ๊ะท่านผู้ชมคิดว่าใน dungeon นี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ผมไม่รู้อะแต่ผมจะเข้าไป โอเคเราได้คบเพลิงแล้ว เออผมจะไปหาทองครับ ผมจะไปหาทองในการมาทำกระเป๋า ข้างหน้ามีเค้กด้วยอ่ะ อืม แล้วเนี่ย ไปทางที่มีเค้กดีกว่านะครับ ไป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 โอ้มันมีชั้นล่างด้วยท่านผู้ชม เดินมาแล้ว ดูดิเอ้ย มันยึกยืยยึกยืยเอ้ย ไม่เอา อย่าเข้ามา เดินสมจริงเกินไปแล้ว โอ้ยล่วง ไปละบาย ไม่อยากสู้เลย เราไม่มีเกราะเลย โอ้ย อุ้ยซอมบี้ skeleton อุ้ยอุ้ยอุ้ย skeleton อย่า ยิงโอ้ยซอมบี้โอ้โห โอ้ยโอ้ยอย่าลุมอย่าลุมดิ เฮ้ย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  ไปไปไปอย่ามาตามอย่าตามมาโอเค โอ้ยปลอดภัยสักที ในกล่องนี้มีอะไรโอ้มีหนังสัตว์มีเนื้อซอมบี้มีอานด้วยโอเคคบเพลิงเอามาให้หมดเลย อู้ตรงนี้ก็มี นี่มีแค่ซอมบี้ธรรมดาใช่ไหมโอ้ยเกมมันกระตุกอ่ะแล้วมันเดินหน้าเองโอ้เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้แหมมันไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นเลยเนาะนอกจากเออเป็นเกาะแบบใหม่ที่ผมไปสำรวจมานะครับซึ่งก็สวยดีนะฮะอยากให้มีอะไรเพิ่มเติมหรือชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายน้องแกะสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็วสวัสดีนะแบะแบะ แบะแบะห้องห้องกุ๊กกุ๊กจุกรูสวัสดีครับบ๊ายบาย